นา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 คนคนคน
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ในวันนั้นนะครับก๊อฟก็ถูกพาตัวเข้ารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลปอแพทย์ ก่อนที่จะถูกส่งตัวมารักษาตัวต่ออย่างโรงพยาบาลมหาราชที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ จนถึงวันนี้ก๊อฟใช้ชีวิตอยู่ในโรงพยาบาลแล้วนานกว่า3 เดือนเศษๆแล้วนะครับ
ตอนแรกผมฟื้นขึ้นมา ผมงงมากเลย
อืม
งงแบบว่าเราอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เรามานอนตรงนี้ได้ยังไง
อืม
เราเป็นอะไร
อืม
ทำไมถึงต้อง ตอนนั้นรู้สึกทรมานคอ
อา
ตอนที่ช่องใส่ท่อแรกๆผมงงว่ามันเกิดอะไรทำไมเราต้องมานอนใส่
ครับ
ก็นึกขึ้นไป พอตอนนี้ก็มีคนมา เขาบอกว่าผมอะโดนยิง
อันนี้เป็นกระดูกสันหลังนะฮะ ข้างหน้านี่จะเป็นปอดกับหัวใจ ลูกกระสุนก็วิ่งทะลุเข้ามาอีก เข้ามาชนในกระดูกสันหลังนะครับ แล้วก็ตัดไขสันหลัง แล้วก็เฉขึ้นมานี่นะฮะ เข้ามาด้านในอีกนิดเดียวก็จะโดนหัวใจกับหลอดเลือดใหญ่ อันนั้นก็คงไม่ไหว แต่อาจจะตายตั้งแต่ในที่เกิดเหตุแล้วกัน
คนที่เราเข้าไปช่วยเรารู้จักกับเขาไหมครับ
ที่เขาไปช่วยก็รู้จักกันบ้าง เขารู้จักกับแม่ผมอะ
อืม แต่ก๊อฟคุ้นเคยกับเขาไหมคนที่เรา
ก็ไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไร
เข้าไปช่วยเขา ในเมื่อเขาก็ไม่ใช่ญาติพี่น้องเราใช่ไหมเพื่อนเราก็ไม่ใช่
ครับ
ทำไมเราถึงต้องรู้สึกว่าเราอยากจะช่วยเขาด้วย
เราแบบ คือว่า ในตัวผมเองแล้ว เกิดมา มีคนแบบเวลาเห็นคนอื่นเขาเดือดร้อนหรือว่าโดนทำลายอย่างเงี้ย
อืม
เรานึกเป็นนิสัยแบบนึกขี้สงสารคนอย่างเงี้ยครับ
ครับ
มันเป็นนิสัยอย่างเงี้ยครับ เพราะว่า แม่ผมสอนมาตลอด
ครับ
ใครเป็นยังไงก็ช่าง เราพอช่วยเหลือเขาได้ก็ช่วยเหลือไป
อืม
ใครมีงานอะไรเรียกก็เถอะช่วยยกนั่นหน่อยยกนี่หน่อยยกเก้าอี้หน่อยยกโต๊ะหน่อยอะไรหน่อย
แต่ว่าช่วยนักๆก็มีนี่แหละ
เขาเป็นคนมีน้ำใจชอบช่วยเหลือ
ก็บางทีมีคนแก่ มาอย่างนี้ฮะเห็นว่าเขาแบกของไม่ไหวเขาก็เดินถือก็ไปช่วยตลาด ไม่ต้องการเอาเงิน
คือตอนพอเริ่มรู้สึกตัวออกมาจากห้อง ICU ก๊อฟสังเกตร่างกายของเราเองไหมว่ามันมีอะไรผิดปกติไปไหมครับ
รู้สึกครับมันแบบว่า
รู้สึกใช่ไหม
ทำไมขามันแบบกระดุกกระดิกไม่ได้
อืม
ตอนนั้นก็นึกว่าจะเดินได้แต่ว่า ก็ไม่รู้ผมลองกระดิกกระดิกมันก็ไม่ขึ้น
อืม
มันชาไปหมดแล้วมัน ตึงไปหมดเลยครับ
คือเราก็เริ่มผิดสังเกตแล้วใช่ไหมว่าทำไมขาท่อนล่างมันชาลงไป
ใช่ครับทำไมว่า ทำไมตรงนี้มันชาทำไม
ครับ
จับไปจับก็ไม่รู้สึก
อืม
ลูกกระสุนมันวิ่งมา ตัดและทำลายไขสันหลัง ระบบการสั่งการจากสมองประสาททั้งหมดเนี่ยจะลงมาที่ไขสันหลังแล้วมาออกที่กล้ามเนื้อแขนและขา จะสั่งการให้แขนและขาทำงาน ทีนี้มันก็เหมือนกับว่า ส่วนที่จะเชื่อมต่อตรงนี้มันได้ขาดหายไปมันก็ไม่สามารถควบคุมการทำงานของขาได้ นะ จะเป็นอัมพาตไปตลอด
ปึ๊บปึ๊บ เวียนหัวไหม หายใจเข้าลึกๆลูกหายใจเข้าลึกๆเอา
แบมันจะปวดนะครับพี่
แบมือปวด เอากำก็ได้อ่ะ
แล้วก็ตกใจไหมไม่นึกว่ามันจะรุนแรงขนาดนี้นะ
ตกใจอยู่ครับ ก็ตกใจอยู่ครับ
อืม
ก็ร้องไห้
อืม
ทำไมต้องมาเป็นอย่างนี้
เขาก็สลดลงไปเยอะเลยช่วงวันแรกๆที่บอก เขาก็ <coughs> เงียบลงไป แล้วก็ซึม
และถ้าหากว่านี่คือแบบทดสอบแบบหนึ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทดสอบหัวใจอันแข็งแกร่ง ของเด็กอายุ 16 ปีคนหนึ่ง แบบทดสอบแบบนี้ก็น่าจะเป็นแบบทดสอบที่โหดหินมากที่สุดบทหนึ่งนะครับ เพราะไม่นานหลังจากที่กอล์ฟรู้ว่าตนเองนั้นจะต้องสูญเสียโอกาสการเดินไปตลอดชีวิต ความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันนั้นก็เดินทางมาถึง เมื่อกอล์ฟรู้ว่ากอล์ฟต้องสูญเสียคนที่ตนเองรักมากที่สุดในโลกไปอย่างไม่มีวันกลับ
น้ำท่วมปอด เป็นน้ำท่วมปอด เป็นโรคหัวใจ เป็นความดัน มีตั้งหลายโรค
ก็ป่วยมานานน่ะน้องพูดถึงนะแม่เขาก็จะเป็นมานานแล้วแหละเป็นกระท่อนกระแท่นมาแบบเขาก็ฝืนใจเหมือนว่าจะอยู่แบบ เพราะว่าห่วงลูกอะไรนะเขาก็จะฝืนใจอยู่แบบ ก็ช่วงจนนาทีสุดท้ายที่แบบเขาคิดว่าเขาไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยก็เหมือนกับว่าเขาก็ต้อง แต่เขาก็สั่งนะเขาก็สั่งแบบบอกไม่บอกให้บอกลูกเหมือนกันนะว่าเผื่อเขาเป็นอะไรไปก็อย่าเพิ่งบอกลูกนะอะไรอย่างเงี้ย
ยาย ยาย เป็นไร
แม่เขาป่วยเนี่ยเขาจะดูงานเขาจะทิ้งเลยนะ จะทิ้งงานแล้วก็จะเฝ้าแม่ แม่เข่าเขาเข่าด้วย แม่ออกเขาออกด้วย แม่ไม่ออกเขาไม่ออก หมอเขาไล่เนี่ยหมอไปนอนข้างนอกเลยนะ บอกว่าถึงเวลาหมดเวลาเยี่ยมแล้วก๊อฟไม่กลับหรอก เอ้าก๊อฟแกไม่กลับบ้านแล้วแกนอนกันไหน ผมก็นอนตามชานชาลา
ก็ให้ความอุ่นกับแม่เขา ถึงแม่เขาอยู่ได้ถึงขนาดนี้ แม่เขาบอกว่าเขาอยากเห็นใจ ลูกชีวิตลูกก็ขึ้นมา ประมาณนั้นนะครับ คำพูดนี้อะไรได้ยิน
ตลอดเวลาแม่ป่วย เขาอยู่บ้านเขา ตั้งใจที่จะรอผม หายกลับไป
อืม
จน นานที่แกรอไม่ไหว
ครับ
แกก็ ไป สบาย
อืม
ผมก็คิดไปเองว่าทำดีที่สุดแล้ว
อืม
ที่เลี้ยงแม่มา จนแกมาเสีย จนผมมาโดนยิงแกก็ เสียใจ ก็ห่วงผมเหมือนกัน
อืม ตอนแม่ยังไม่เสียแม่เขามาเยี่ยมก๊อฟหรือเขารู้ว่าก๊อฟเป็นอย่างนี้นะเขา
ไม่เยี่ยมครับ
ตำหนิก๊อฟไหมที่ก๊อฟไปช่วยอะอืม
ไม่เคยครับ ไม่เคยตำหนิเลยครับ
อืม
ตั้งแต่วันที่แกมาเยี่ยม
เขาไม่เคยบอกเลยใช่ไหมว่าก๊อฟไม่น่าเข้าไปช่วยอะเขาเคยพูดไหม
ไม่เคยบอกเลย
อืม
แกมาเยี่ยมแกมาให้กำลังใจ
อืม
แกบอกให้สู้ๆผมก็ดีใจเห็นแกมาเห็นอะไร แกก็ซื้อองุ่นซื้ออะไรมาป้อนให้ผม
อืม พอได้ข่าวว่าแม่เสียกับได้ข่าวว่าเราอาจจะเดินไม่ได้แล้วเนี่ยนะอะไรมันทำให้เราตกใจกว่ากัน
แม่เสีย
อืมแม่เสียตกใจกว่านะอืม
ครับ ก็ให้ผม เลือกเดินไม่ได้กับ ให้แม่อยู่ผมก็ให้แม่อยู่ ขาเป็นยังไงก็ช่างมัน ให้แม่อยู่กับผม ผมก็มีความสุขแล้ว เพราะว่าไม่มีใครเขา รักผมเหมือนแม่แม่เขาห่วงผมมาก
มาถึงตอนนี้ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะคิดอย่างไรกับชะตากรรมของเด็กหนุ่มวัย 16 ปีคนนี้ที่กำลังเผชิญอยู่นะครับ บางคนก็อาจจะรู้สึกสงสารขึ้นมาจับใจ และก็คิดว่าคงจะไม่มีคำปลอบประโลมใดๆที่จะมอบให้ มากไปกว่าบอกว่านี่คือเรื่องราวของเวรกรรม คือเรื่องของลิขิตที่ถูกเขียนไว้แล้วนะครับ บางคนอาจจะแย่หน่อยที่อาจจะรู้สึกเข็ดขยาดไปกับบทบาทของพลเมืองดี หรืออาจจะตั้งคำถามว่านี่หรือคือรางวัลของคนกล้าหาญที่ควรที่จะได้รับ แต่ไม่ว่าใครจะคิดอย่างไรก็ตามนะครับที่แน่ๆก็คือว่านี่คือความจริง เป็นความจริงที่เด็กหนุ่มคนหนึ่งจะต้องเผชิญและได้รับซึ่งเป็นผลมาจากการทำความดี
มอบให้ได้อล่ะเด้อมอบให้ เหรียญทองคำ เหรียญทองคำเด้อ
นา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 คนคน คน